เมื่อวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมา ธุดงคสถานอำนาจเจริญ ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระอาทิตย์ต้นเดือนออนไลน์ ถ่ายทอดสดจากวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี โดยศูนย์กลางพิธีธุดงคสถานอำนาจเจริญ มีพระมหาอนุชา อภิชาโต ประธานสงฆ์ธุดงคสถานอำนาจเจริญ เป็นประธานสงฆ์ ภายในพิธีกรรม ทุกท่านได้ร่วมใจกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายใจให้หยุดนิ่ง ไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ เจ็ด พร้อมทั้งประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อ และสิ่งของที่ได้จัดเตรียมมาในวันนี้เป็นไทยธรรมที่ได้มาจากศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่ได้นำมาจากบ้านค่ะ เพื่อบูชาข้าวพระ โดยทุกท่านก็ต่างปลื้มปิติในบุญกันทุกคนเลยค่ะ และในช่วงท้ายของกิจกรรมในวันนี้ก็ได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวิชิน โสมอิน และกัลยาณมิตรเพ็ญภัสสร เดชเสน เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ทุกท่านได้สั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับคณะสงฆ์ทุกคณะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะที่ธุดงคสถานอำนาจเจริญ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุค่ะ